อันนี้เป็นตัวซื้อมาใหม่นะมันใหญ่กว่านิดนึง ทีนี้เราต้องการให้มันลงเบ้าพอดีเลยลงหลุมพอดีเลย เราจะใช้ตัวเดิมใส่เข้าไปแล้ว นี่
วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนฝายน้ำทิ้งท่อน้ำทิ้งท่อน้ำล้นของอ่างล้างจานนะครับท่านผู้ชม
หน้าตาประมาณนี้ แค่เอาของเดิมใส่หมุนเข้าไป แค่นี้ก็จบแล้วนะครับท่านผู้ชม
รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษมันจะมี2หลุมหลุมข้างบน หลุมใหญ่กับหลุมเล็กหลุมเล็กสำหรับล้างแก้วน้ำแก้วกาแฟครับหลุมใหญ่ล้างชามนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือท่อน้ำล้นมัน
หมุนนี่ก่อน
สำหรับมันจะลงมาจากหลุมเล็กมารวมกันที่หลุมใหญ่นะครับท่านผู้ชมง่ายๆครับมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวสำหรับหมุนเข้าตรงตูดอ่างนะครับท่านผู้ชมมันจะมีแถมมากับ ทุกสะดือทุกชุดที่เราไปซื้อหรือว่าเราจะ ซื้อต่างหากก็ได้ครับแต่มันมีแถมมันอยู่แล้วนะครับเนี่ยหมุนเข้าไปเลย พร้อมสายนะครับ สายก็จะเป็นหัวของเดิมมันนั่นแหละ หัวของเดิมใส่เข้าไป แต่ไม่ต้องไปซื้อหรอก อันนี้เรามาแค่เปลี่ยนสะดือกับก็แก้ไขอาการที่มัน
นี่ท่อน้ำล้นนะท่านผู้ชมเนี่ย
รั่วซึมแค่นั้นเอง
ตัวเล็กมานี่ ใส่เข้าไปเป็นบ่อหลุมเป็นหลุมเล็ก
จะทำแบบไหนก็เราดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำตามคลิปนี้เลยหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรที่จะรับ
เปิดดู
ขอความคิดเห็นหรือว่าอยากสอบถามก็
ลองเปิดน้ำไปแล้วนะครับเนี่ย
เชิญที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้นะครับ
มันโดดตรงไหนวะเดี๋ยว เดี๋ยว ปิดก่อน มันโดดตรงไหนไม่รู้ มันตรงไหนวะ เอาไปลองเปิดใหม่ ลองเปิดใหม่ดูนะครับ พอก่อน
ตอนนี้มันยังซึมอยู่นะครับเราจะต้องใช้เทปพันเกลียวพันครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม พันแบบนี้ก็อยู่ได้นานหลายสิบปีครับจนใช้จนลืมเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยพันแบบรอบๆแบบนี้เลยนะแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับโอ้ยที่ไม่ต้องไปซื้อของใหม่ให้เสียตังค์นะครับท่านผู้ชมนะ
อันนี้เราลองเปิดดูแล้วนะครับท่านผู้ชมน้ำไหลแล้ว
โอเคครับสำหรับการแก้ไขก็ ง่ายๆครับไม่ต้องไปซื้อของ เปลืองแค่เทปพันเกลียวม้วนเดียวเองนะครับ แก้ง่ายมากๆนะครับเนี่ยอยู่เลย
ไม่มีที่รั่วตอนนี้สำรวจหาที่รั่วอยู่ โอเคครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ